เที่ยวเมืองโอ่งห้ามพลาด เรื่องของโอ่งจังหวัดราชบุรี ราชบุรีถือเป็นหนึ่งในจังหวัดยอดฮิตสำหรับนักท่องเที่ยว อีกทั้งยังมีศิลปะวัฒนธรรมที่น่าสนใจอย่างโอ่งมังกรที่อยู่คู่เมืองราชบุรีมาเกือบ 100 ปี ปัจจุบันนี้การทำโอ่งค่อนข้างหาชมได้ยาก เรื่องของโอ่งจึงเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่เปิดขึ้นเพื่อเป็นการอนุรักษ์ให้ชนรุ่นหลังได้เห็นถึงประวัติความเป็นมา ขั้นตอนการปั้นและอบโอ่งพร้อมทั้งสาธิตวิธีการปั้นโอ่งให้นักท่องเที่ยวได้เข้าร่วมและร่วมชมกันอีกด้วยค่ะ โอ่งมังกรเมืองราชบุรีกำเนิดขึ้นราวปีพ.ศ. 2476 ชาวจีนได้อพยพมาอยู่จังหวัดราชบุรี เห็นว่าเนื้อดินในจังหวัดแห่งนี้เหมาะแก่การปั้นโอ่งจึงได้นำภูมิปัญญาดั้งเดิมมาใช้ และก่อตั้งโรงงานปั้นโอ่งขึ้น ปัจจุบันตั้งอยู่ที่โรงเรียนอนุบาลราชบุรี จุดเด่นของโอ่งราชบุรีเลยก็คือ ดินเหนียวแดงค่ะ ที่ป้องกันการรั่วซึมของน้ำได้ดี อีกทั้งยังสามารถปั้นลวดลายประดับได้อย่างประณีตกว่าดินในพื้นที่อื่นๆ เรื่องของโอ่งตั้งอยู่ที่ตำบลดอนตะโก อำเภอเมือง จังหวัดราชบุรี เป็นพิพิธภัณฑ์โอ่งที่บอกเล่าเรื่องราว เกี่ยวกับโอ่งในจังหวัดราชบุรี เปิดให้นักท่องเที่ยวเข้าชมได้ในเวลา 9 โมงถึง 6 โมงเย็นของทุกวันค่ะ ภายในอาคารมีจัดแสดงอยู่ทั้งหมด 4 ส่วนได้แก่ ส่วนที่ 1 เข้าชมประวัติความเป็นมาของโอ่งผ่านการ์ตูนแอนิเมชัน ส่วนที่ 2 นิทรรศการโอ่งมังกร จะแสดงโอ่งโบราณตั้งแต่ยุคแรกมาจนถึงยุคปัจจุบัน ในยุคแรกเรียกว่าโอ่งเลี่ยน เป็นโอ่งที่ไม่มีลวดลาย ภายหลังมีการพิมพ์และการปั้นลายขึ้น ตามคติความเชื่อของชาวจีน โดยนำสัตว์มงคลมาเป็นลวดลายประดับ อย่างเช่น มังกรเป็นต้นค่ะ ในสองส่วนแรกไม่อนุญาตให้นักท่องเที่ยวบันทึกภาพหรือวิดีโอนะคะ ส่วนที่ 3 การแสดงปั้นและการติดลาย ร่วมชมการปั้นโอ่งและการพิมพ์ลายมังกร โดยช่างฝีมือมากประสบการณ์ เมื่อทำเสร็จแล้วนักท่องเที่ยวสามารถจับเนื้อสัมผัสและยกโอ่งได้ด้วยค่ะ อีกทั้งยังสามารถร่วมปั้นโอ่งขนาดเล็ก โดยมีพี่ช่างช่วยสอนอย่างใกล้ชิดค่ะ ในส่วนขั้นตอนของการนำโอ่งเข้าอบหรือเผานั้น จะใช้เวลาเผาทั้งหมดถึง 3 วัน 3 คืนด้วยกันค่ะ ในอุณหภูมิ 60-70 องศาเซลเซียส ส่วนที่ 4 กิจกรรมระบายสีโอ่ง โดยมีดินสอ พู่กัน สีน้ำ จานสี และใบตารางผสมมาให้นักท่องเที่ยวได้วาดและออกแบบลงสีตามใจชอบเลยค่ะ หากมาในวันศุกร์ เสาร์ และอาทิตย์จะมีวิทยากรนำชมทั้งหมดวันละ 2 รอบด้วยกันค่ะ ได้แก่รอบแรก 10 โมงเช้าไปจนถึงเที่ยง และรอบที่ 2 ตั้งแต่เวลาบ่ายโมงครึ่งไปจนถึงบ่ายสามครึ่งค่ะ